กรมราชทัณฑ์แจงทักษิณไม่ต้องกล้อนผมสามารถยื่นพระราชทานอภัยโทษได้ทันทีเนี่ยครับก็คือเป็นคำชี้แจงต่อไปนี้เป็นคำชี้แจงของกรมราชทัณฑ์อย่างที่บอกว่าวันนี้หลายๆคนตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทักษิณกลับมาในช่วงนี้ในช่วงของการเลือกตั้งในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีมีอะไรต่อรองมีอะไรพิเศษหรือเปล่าหรือการเข้ามามีสิทธิอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแน่นอนครับก็เป็นที่จับจ้องจับตานะครับสำหรับผมเองก็พยายามที่จะหาข้อมูลเอามาให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าวันนี้คุณทักษิณได้อภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่าหรือเป็นบรรทัดฐานใหม่อะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับกรมราชทัณฑ์แจงทักษิณไม่ต้องกล้อนผมเนี่ยสามารถยื่นพระราชทานอภัยโทษได้ในทันทีกรมราชทัณฑ์เปิดแถลงข่าวเผยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยยังไม่ต้องกล้อนผมและสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ตั้งแต่วันนี้นะครับส่วนขั้นตอนนะครับไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับที่ชัดเจน เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนำโดยนายสหการนะครับ เพชรนรินทร์นะครับรองปลัดกระทรวงยุติธรรมดร.อายุธสินทพันธ์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายณัฐธีทองปาดนะครับผู้บัญชาการนะครับเรือนจำกรุงพิเศษกรุงเทพมหานครและนายแพทย์นะครับวัฒนชัยนะครับมิ่งเจริญบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ร่วมกันแถลงการตอบข้อซักถามและขั้นตอนนะครับการรับตัวผู้ต้องขังใหม่ นายสหการเพชรนรินทร์รองปลัดนะครับกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับในการรับตัวอดีตนายกทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าสู่เรือนจำทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ตั้งแต่ขั้นตอนนะครับที่สนามบินดอนเมืองอาคารผู้โดยสาร อากาศยานส่วนบุคคลนะครับขั้นตอนนะครับของศาลฎีกาและขั้นตอนสุดท้ายคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ขณะที่นายอายุธสินทพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตามขั้นตอนและนโยบาย3ประการคือ 1. เรือนจำกรุงพิเศษกรุงเทพนะครับจะดูเรื่องความปลอดภัยของอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหลักเพราะเรือนจำมีผู้ต้องขังหลายรายโดยเราจะดูทั้งเรื่องความเป็นอยู่อาหารน้ำดื่มและการเยี่ยมต่างๆ 2. เนื่องจากอดีตนายกรัฐมนตรีมีครอบครัวเพื่อนและองค์กรต่างๆที่เข้ามาเยี่ยมจำนวนมากทางเรือนจำจึงจัดสถานที่ให้เพียงพอต่อการเข้าเยี่ยมให้เรียบร้อยซึ่งตนได้มอบนโยบายให้กับผู้บัญชาการนะครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนซึ่งปกติแล้วเราจะจัดการเยี่ยมตามแดนต่างๆแต่ในส่วนนี้คงต้องมีการอะรุ่มอร่วยซึ่งเรือนจำได้มีการจัดเตรียมห้องสำหรับการเยี่ยมไว้แล้ว 3. เนื่องจากอดีตนายกรัฐมนตรีถือเป็นผู้ต้องขัง สูงอายุนะครับมีอายุ 74 ปีโดยเรือนจำจะดูในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยระหว่างอยู่ในเรือนจำอย่างไรก็ตามเรือนจำนะครับได้มีการจัดทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขัง มีการตรวจคัดกรองโรคซึ่งขณะนี้นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ภายใต้เรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งมีความปลอดภัยเต็มที่และในระหว่างการกักโรคหรือขบวนการรักษาจะมีการประเมินกันวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการเรือนจำ พิเศษกรุงเทพที่จะต้องดูแลให้เรียบร้อย ด้านนายสุทธิสุธีวงศ์โฆษกกรมราชทัณฑ์ระบุว่าเรือนจำนะครับได้รับตัวนายทักษิณไว้ตามหมายของศาล ฎีกานะครับแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรียบร้อยแล้วและเราได้ดำเนินการตามมาตรการการรับตัวผู้ต้องขังใหม่มีการจัดทำทะเบียนประวัติมีการตรวจสุขภาพโดยแพทย์ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์และพบว่านายทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางอายุเกิน 60 ปีและเมื่อดูประวัติการรักษาโรคที่ผ่านมาประกอบกับผลของการตรวจแพทย์เบื้องต้นพบมีโรคประจำตัวที่จะต้องเฝ้าระวังและนะครับให้การรักษาอย่างต่อเนื่อง และการติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางดังนั้นเบื้องต้นทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับได้แยกคุมขังไว้ที่แดน 7 ซึ่งเป็นสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อความปลอดภัยโดยแยกไว้เฉพาะนายทักษิณคนเดียวและได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่นายแพทย์วัฒนชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์กล่าวว่าเราได้มีการนัดทีมแพทย์และสหวิชาชีพเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในเรือนจำพิเศษกรุงเทพในส่วนของโรคที่ยังเป็นประเด็นและจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังเนื่องจากนายทักษิณมีประวัติเกี่ยวกับโรคหัวใจโดยมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตามรักษาของแพทย์เฉพาะทางและมีการรับประทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องของปอดเนื่องจากเคยมีประวัติเป็นปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ภาวะปอดอักเสบเรื้อรังนะครับถึงแม้จะหายแล้วแต่ก็ยังมีอยู่เพราะมีภาวะผังผืดในปอดส่งผลทำให้มีความผิดปกติ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับทั้งโรคหัวใจและโรคปอดจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังและได้รับการดูแลโดยบุคลากรทางการแพทย์เพื่อประเมินว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง นอกจากนี้นะครับนายทักษิณนะครับก็มีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการควบคุมและการรักษาการรับยาซึ่งการตรวจเบื้องต้นในวันนี้ยังพบว่ามีความดันโลหิตสูงที่ผิดปกติอยู่ส่วนโรคสุดท้ายคือโรคภาวะเสื่อมทางอายุเนื่องจากมีอายุ 74 ปีมีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมในหลายระดับและมีการตรวจพบด้วยการสแกนนะครับ MRI พบว่ามีการกดทับของเส้นประสาทส่งผลให้มีการปวดเรื้อรังนะครับทำให้ การเดินนะครับการทรงตัวที่มีความผิดปกติซึ่งจากนี้นะครับซึ่งจากการตรวจเบื้องต้นและประวัติการรักษาทำให้เราเห็นว่านายทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางแนวทางการปฏิบัติของเรือนจำทั่วประเทศนั้นกลุ่มเปราะบาง นะจำเป็นจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยและในกรณีที่มีความเจ็บป่วยจะได้เข้าถึงการรักษาได้ในทันท่วงที นอกจากนี้นายแพทย์นะครับ วัฒนชัยนะครับระบุด้วยว่านะครับจากการสแกน MRI ยังพบด้วยว่านะครับกล้ามเนื้อบางมัดของอดีตนายกรัฐมนตรีมีการถูกกดทับจากเส้นประสาทจึงมีความอ่อนแรงนะครับเป็นบางส่วนซึ่งการยกของหรือการอุ้มซึ่งไม่สามารถดำเนินการได้และสัญญาณชีพของอดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติและการตอบสนองต่อสิ่งที่ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนอกจากโรคหลักนะครับทั้ง4โรคที่เราอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังก็ยังมีโรคอื่นๆที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางญาติว่าอดีตนายกนะครับทักษิณเนี่ยนะครับได้รับการรักษาแบบใดทีมแพทย์มีแผนการรักษาอย่างไรบ้างที่ผ่านมาซึ่งเราจำเป็นจะต้องขอข้อมูลเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาในการประเมินการรักษาด้วย ส่วนนายณัฐธีทองปาดผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพกล่าวว่าในเรื่องของการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในเรือนจำเมื่อรับตัวผู้ต้องขังเข้ามาใหม่แล้วจะจำแนกเข้าไปอยู่ในแดนขังตามลักษณะของผู้ต้องขังกรณีที่เป็นกลุ่มเปราะบางเรามีความชัดเจนในการดูแลต้องมีแดนที่อยู่เพื่อระมัดระวังดูแลความปลอดภัยซึ่งจะเป็นสถานพยาบาลที่มีเจ้าหน้าที่ทีมงานดูแลเรื่องของความปลอดภัยส่วนกิจการภายในเรือนจำที่จะเป็นเหมือนกับผู้ต้องขังภายในเรือนจำทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารการทำภารกิจส่วนสิทธิการพบทนายนั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญาที่ผู้ต้องขังทุกคนมีสิทธิ์ในเวลาราชการที่จะพบทนายความและการเยี่ยมนะครับญาติก็เป็นไปตามระเบียบนะครับปฏิบัติของราชทัณฑ์ทั้งการ walk in และการเยี่ยมผ่านแอปพลิเคชัน LINE โฆษกกรมราชทัณฑ์ระบุต่อว่าทางเรือนจำมีแพทย์เฉพาะทางไม่ครบทุกประเภทโดยเฉพาะโรคหัวใจหรือการที่จะต้องนะครับทำการ MRI ซึ่งเรายังไม่มีเครื่องมือจึงต้องมีการตรวจละเอียดอีกภายในหลังแต่เบื้องต้นยังไม่มีการตรวจที่ละเอียดและยังต้องขอดูรายละเอียดกับเจ้าตัวอีกครั้งเพื่อพิจารณาไปสู่มาตรการการรักษานอกเรือนจำ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าภายหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าสู่เรือนจำเราได้มีการให้เกียรติในฐานะอดีตนายกโดยนายทักษิณได้สวมเสื้อสีขาวเดินเข้าไปประตูที่2ผ่านไปยังประตูที่3และเข้าไปในจุดที่ต้องมีการตรวจสอบประวัติใช้เวลาไม่นานเพราะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือการถ่ายภาพส่วนอากัปกิริยาปกติดีไม่มีการวิตกกังวลและไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องของการตัดผมนั้นทางระเบียบก็จะต้องตัดผมรองทรงแต่ถ้าผมไม่ยาวมากก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดอย่างไรนะครับก็ต้องดูความ เป็นผู้ใหญ่ด้วยและท่านเป็นผู้สูงอายุถือว่าจะเป็นกลุ่มที่608ที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนขณะนี้นายทักษิณยังอยู่ในห้องกักโรคของสถานพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งได้จัดไว้เพียงคนเดียวไม่ปะปนกับผู้ต้องขังอื่นทั้งนี้เมื่อครบระยะการกักตัวกักโรคแล้วนะครับก็จำเป็นจะต้องดูว่าสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรหากมีการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังแล้วย้ายอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับไปยังแดนขังร่วมกับผู้ต้องขังรายอื่นๆปะปนอยู่ด้วยก็อาจจะไม่เกิดความปลอดภัยจึงคาดว่าจะเป็นการอยู่ในแดนขังนะครับเพียงคนเดียวหรืออยู่เดี่ยวหรืออาจจะมีผู้ต้องขังที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำแต่ก็ต้องพิจารณาอีกครั้งและในกรณีที่เรือนจำไม่มีแพทย์เฉพาะทางก็อาจจะมีการพิจารณาขอออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจได้ สำหรับมาตรการการเข้าเยี่ยมนั้นโฆษกกรมราชทัณฑ์ระบุว่านะครับจะเป็นการกักตัวทั้งหมด10วันแบ่งเป็น5วันแรกเป็นการกักตัวแบบเข้มข้นโดยอยู่ภายในห้องปิดส่วนผู้ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมจะมีแค่ทนายความที่ได้รับอนุญาตแต่งตั้งตามกฎหมายเท่านั้นส่วน5วันหลังจากนี้นะครับจะเป็นการผ่อนปลนออกไปอยู่ที่ห้องบับเบิ้ลแทนตรงนี้จะมีการอนุญาตให้เยี่ยมได้แต่เป็นการเยี่ยมผ่านแอปพลิเคชันไลน์เท่านั้นใน กรณีที่เป็นกลุ่มผู้ต้องขังเปราะบางเราจะให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมและยารักษาโรคนายณัฐธีกล่าวถึงประเด็นมาตรการดูแลและการเยี่ยมของกลุ่มผู้ต้องขัง 608 ว่าเรายึดหลักของความปลอดภัยความสำคัญตั้งแต่เรื่องของโควิด -19 เรามีทีมแพทย์พยาบาลคอยตรวจค่าต่างๆมีเรื่องของอาหารเสริมนะครับเป็นเรื่องของเป็นอาหารของเรือนจำแต่อาจจะไม่เหมาะสมกับคนข้างในจึงมีระบบการนะครับของสงเคราะห์ซึ่งระบบร้านค้าที่มีรายการอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสมกับสุขภาพซึ่งจะมีการใช้เงินซื้อวันละ 500-600 บาทสามารถสั่งซื้อเข้าไปในภายเรือนจำได้และเมนูที่เราทำนั้นกองบริการทางการแพทย์ได้จัดทำเมนูที่ไม่มีโซเดียมหรืออันตรายต่อโรคนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ทุกคนสามารถเลือกบริโภคได้ เราไม่ริดรอนเรื่องสุขภาพนะครับหากผู้ป่วยที่มียารักษาโรคเฉพาะทางสามารถผ่านระบบการฝากได้หากพยาบาลหรือแพทย์ตรวจเห็นชอบก็สามารถนำเข้าไปรักษาด้านในได้ ส่วนประเด็นเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นโฆษกกรมราชทัณฑ์ระบุว่าตามที่รักษาการราชการแทนกระทรวงยุติธรรมนายวิษณุเครืองามได้มีการระบุไว้ก่อนหน้านั้นทำให้ผู้ต้องขังสามารถดำเนินการยื่นขออภัยโทษได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรือนจำแต่ขั้นตอนและขบวนการจะอยู่ที่เรื่องของเอกสารว่ามีความเพียงพอหรือไม่ปกติจะเป็นผู้ต้องขังญาติหรือผู้ที่มีความเกี่ยวข้องต้องดำเนินการยื่นเอกสารทั้งหมดให้กับทางเรือนจำจากนั้นทางเรือนจำก็จะมีคณะกรรมการที่จะพิจารณาเพื่อส่งไปยังกรมราชทัณฑ์จากนั้นกรมราชทัณฑ์จะพิจารณาส่งกระทรวงยุติธรรมและเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อทำการลงนามยืนยันว่าเราพร้อมหากมีการยื่นเอกสารใดๆทั้งนี้กรณีของนายทักษิณจะเป็นการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายบุคคลคาดว่าขบวนการทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน เวลาไม่นานไม่เกิน 1-2 เดือนแต่ขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องเพราะมีเอกสารประกอบจำนวนมากส่วนขั้นตอนวินิจฉัยการขอพระราชทานจะเป็นเรื่องครับของพระราชอำนาจที่มิอาจก้าวล่วงได้ไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนี่ครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกมาให้นะครับข้อมูลต่างๆในเรื่องของคุณทักษิณแน่นอนครับว่าการขอพระราชทานอภัยโทษ เป็นเฉพาะรายบุคคลซึ่งแน่นอนก็ผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับคุณทักษิณจะได้อภัยโทษหรือเปล่าหรือว่ายังไงแล้วตอนนี้นะครับข้อมูลต่างๆที่ออกมานี้ประชาชนคิดยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับลอง วิจารณญาณกันดูนะครับผมก็มีหน้าที่เอาข้อมูลข่าวสารทุกอย่างมาให้ทุกคนได้ลองพินิจพิเคราะห์กันดูมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ